619 Studio ภูมิใจเสนอ 10 อันดับนักสู้จากเกม Mortal Kombat ที่คนชอบมากที่สุด ให้เสียงภาษาไทยโดย ไม่บอก อันดับที่ 10 พี่สี่แขนโกโร่ โดยพี่แกนั้นปรากฏตัวครั้งแรกใน Mortal Kombat ภาคที่ 1 ในฐานะของตัวละครลับ โดยพี่แกเนี่ยเป็นมนุษย์กึ่งมังกรมีสี่แขน และยังเป็นทายาทของเผ่าพันธุ์ที่มีชื่อว่าโชคานอีกด้วย และเมื่อ 500 ปีที่แล้วพี่แกก็สามารถเอาชนะบรรพบุรุษของคุงเลา แล้วก็กลายเป็นแชมป์ของ Mortal Kombat แน่นอนว่าด้วย character ของพี่แกเนี่ยเป็นคนบ้าพลังเป็นอย่างมาก อีกทั้งในเวอร์ชั่นเกมเนี่ยทุกคนก็มักจะหยิบตัวละครนี้ไปเล่นกันเยอะเพราะว่าตัวละครนี้มันดูโหด เลยทำให้มาอยู่ในอันดับที่ 10 ของเรา อันดับที่ 9 คุงเหล่า นักบวชจากวัดเส้าหลิน ผู้มีหมวกใบมีดเหมือนวัดพระธรรมกาย ไม่ใช่ละ โดยพี่แกปรากฏตัวครั้งแรกใน Mortal Kombat ภาคที่ 2 และยังเป็นศิษย์พี่ของไอ้หลิวคังอีกด้วย โดยบรรพบุรุษของพี่แกในอดีตนั้น คือวีรบุรุษผู้เอาชนะศึก Mortal Kombat ได้เมื่อ 500 ปีที่แล้ว เรียกได้ว่ามีเครดิตอย่างดี แต่บทของพี่แกนั้นเรียกได้ว่าออกมาเพื่อเป็นตัวเสริมเท่านั้น แต่ skill การหมุนใบมีดของพี่แกเนี่ยเชื่อเลยว่าหลายคนคงชอบท่าไม้ตายของพี่แกมากๆ เลยให้มาอยู่ในอันดับที่ 9 ของเรา อันดับที่ 8 คิตาน่า เจ้าหญิงแห่งอาณาจักรอีเดนเนีย ซึ่งมาพร้อมกับพัดใบมีดสุดโหด เธอปรากฏตัวครั้งแรกใน Mortal Kombat ภาคที่ 2 บอกเลยครับว่าดีไซน์ character ของเธอเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าปลุกใจเสือป่าจริงๆ แต่เห็นอย่างนี้แล้วก็อย่าหลงเสน่ห์เธอไปอันขาดนะ เพราะว่าเธอเนี่ยโคตรโหดเลย skill การใช้ใบมีดพัดของเธอรวมถึงการ dash เพื่ออ้อมมาโจมตีข้างหลังศัตรูก็ทำให้เธอเป็น character ที่โหดมากๆ จนเธอแทบจะกลายเป็นนางเอกของซีรีส์เพราะกิ๊กกักกับหลิวคังอยู่บ่อยครั้ง เลยทำให้เธอเนี่ยมาอยู่ในอันดับที่ 8 ของเรา อันดับที่ 7 ซอนยาเบลด นายทหารอเมริกาสาวสุดสวย นักสู้สาวคนแรกของเกม Mortal Kombat เธอปรากฏตัวครั้งแรกในภาคที่ 1 จะเรียกได้ว่าเป็น character หญิงเพียงคนเดียวในเรื่องก็ว่าได้สำหรับตอนนั้นนะแต่ว่าเธอเนี่ยก็มีวิวัฒนาการมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์กราฟิกที่ทำให้ดูสมจริงมากขึ้นท่าไม้ตายของเธอที่ดูโหดในแต่ละภาค เรียกได้ว่าเธอเนี่ยเป็นตัวละครที่มีการวิวัฒนาการสูงเป็นอย่างมาก แล้วก็ทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยชอบมาก โดยเฉพาะคนเล่นเกมเนี่ยโอ้โห ผมเนี่ยหยิบซอนยาเบลดมาเล่นบ่อยๆนะฮะ ไม่ใช่ว่าชอบเพราะเธอเก่งอะไรมากหรอก แต่ว่าชอบดูเวลาเธอสู้นั่นเอง แถมในเวอร์ชั่นหนังนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงฮะ บอกเลยครับว่านักแสดงที่มาเล่นเป็นซอนยาเบลดแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลย เป็นอีกหนึ่ง character ที่เราชอบมากๆ และด้วยเหตุนี้จึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 7 ของเรา อันดับที่ 6 ลอร์ดไรเดนผู้เฒ่าสายฟ้าผู้มีศักดิ์เป็น Elder God แห่งโลก Mortal Kombat โดยพี่แกปรากฏตัวครั้งแรกในภาคที่ 1 เลย และระดับสเกลพลังของพี่แกในเนื้อเรื่องนี้เรียกได้ว่าโหดมากๆ เพราะพี่แกเนี่ยเป็นถึงเทพ Elder God แต่สเกลพลังในเกมเนี่ยก็อยู่ในระดับกลางๆ แต่คนก็หยิบเอามาใช้บ่อยๆนะ เพราะว่าชอบท่าในการช็อตสายฟ้าของแก พอขึ้นชื่อว่าพลังสายฟ้าแล้วมันยิ่งทำให้ดูโหดทันที ยิ่งใส่สบงยิ่งทรงพลัง จึงทำให้มาอยู่ในอันดับที่ 6 ของเรา อันดับที่ 5 จอห์นนี่ทำไมท่านี้มันคุ้นๆวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันดับที่ 5 จอห์นนี่เคชนักสู้จากฮอลลีวูดสุดเท่ บอกเลยครับว่าพี่แกเนี่ยปรากฏตัวตั้งแต่ Mortal Kombat ภาคแรกเลย ด้วยเสน่ห์ของการเป็นนักสู้ที่บอกเลยครับว่านอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วยังเป็นนักสู้ที่มีฝีมืออีกด้วย แถมตัวละครของพี่แกนั้นยังได้แรงบันดาลใจมาจากนักแสดงจริงๆ อย่างฌองคลอดแวนแดมที่เป็นนักแสดงสายบู๊เช่นกันอีกด้วย แถมพี่แกเนี่ยยังมาพร้อมกับท่าไม้ตายในตำนานอย่างท่าต่อยไข่ ที่ไม่ว่าใครเจอเนี่ยบอกเลยครับว่าจุกแน่นอน โดยเฉพาะผู้ชาย เรียกกันได้ว่ากล่องดวงใจระเบิด แถมท่าทางของพี่แกที่ยียวนกวนประสาทด้วยเอกลักษณ์ที่มาพร้อมกับแว่นดำซะนึกว่าเป็นคนเหล็ก เลยทำให้พี่แกมาอยู่ในอันดับที่ 5 ของเรา อันดับที่ 4 พ่อมดจอมเวทชางซุง เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โผล่มาใน Mortal Kombat ตั้งแต่ภาคแรก บอกเลยครับว่าพี่แกเป็นอีกหนึ่งตัวร้ายที่โหดมากๆ เพราะ skill ความสามารถของพี่แกนี่เรียกได้ว่าโกงสุดๆในสมัยนั้น นั่นก็คือสามารถที่จะใช้ skill ของตัวละครตัวไหนก็ได้ แถมยังสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาชวับชวับ โอ้โห เรียกได้ว่าถ้าเล่นตัวละครตัวนี้คุณสามารถเล่นตัวละครตัวไหนก็ได้ในเรื่อง นอกจาก skill ที่ขี้โกงแล้วนิสัยของพี่แกยังขี้โกงอีกด้วย ยิ่งในเวอร์ชั่นหนังถ้าใครได้ไปดูมาแล้วบอกเลยครับว่าโอ้โห มึงทำไมต้องทำแบบนี้วะ แต่แน่นอนว่ามันเป็นเสน่ห์ของตัวละครตัวนี้ฮะ ก็แน่นอนว่าเขาอะถูกส่งมาให้เป็นตัวร้ายอยู่แล้ว และเขาเองก็ยังมาพร้อมกับท่าไม้ตายดูดวิญญาณสุดโหด Your soul is mine ก็คือวิญญาณของมึงเป็นของกูนั่นเอง โอ้โห วิญญาณคุณจะไม่ได้ลงนรกเพราะจะได้ไปอยู่กับพี่แก และด้วยเหตุนี้เองครับ จึงทำให้พี่แกนั้นได้รับความนิยม และมีคนหยิบมาเล่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จึงทำให้พี่แกได้มาอยู่ในอันดับที่ 4 ของเรา เท่จริงๆ อันดับที่ 3 ตัวละครที่อ่านชื่อยากที่สุดนั่นก็คือลิวคัง ลูแคงลิวคัง อยากอ่านอะไรก็อ่านไปเลย เป็นตัวละครตัวเอกที่โผล่มาตั้งแต่ภาคแรกครับ โดยเนื้อเรื่องนั้นคือพี่แกเป็นนักสู้จาก Earthrealm และเป็นคนที่เอาชนะศึก Mortal Kombat ครั้งที่ 10 ได้ และช่วยโลกจากการถูกยึดครองของ Outworld แถมพี่แกยังเป็นตัวละครที่มีท่าไม้ตายสุดแปลกนั่นก็คือกระโดดถีบขาคู่แบบจักรยาน หรือแม้กระทั่งเสกตู้เกมให้มาทับศัตรู โอ้โหท่าไม้ตายอะไรวะเนี่ย เรียกได้ว่าแปลกมากๆ และตัวละครนี้ก็ยังมีความโหดมากๆ จึงทำให้มีคนหยิบเอามาเล่นบ่อยๆ จึงได้มาอยู่ในอันดับที่ 3 ของเรา อันดับที่ 2 ซับซีโร่หรือฉายาเจ้าพ่อโรงน้ำแข็ง เด็กเส้นประจำช่องเราก็ไม่เชิงขนาดนั้นหรอกแต่ว่ากูล้อบ่อย โดยพี่แกก็ปรากฏตัวมาตั้งแต่ภาคแรกเลยฮะ เป็นตัวละคร original ความสามารถของพี่แกนั้นก็คือการสามารถที่จะใช้พลังแช่แข็ง เยือกแข็ง หรือแม้กระทั่งเสกน้ำแข็งให้กลายเป็นอาวุธยังได้เลย โดย skill ของพี่แกนั้นเหมาะกับช่วงหน้าร้อนไปอย่างมาก เพราะว่าช่วงนี้กำลังร้อนๆต้องการกินน้ำแข็งใสอยู่พอดี เลยให้พี่แกมาทำให้ดีกว่า อันนี้ล้อเล่นนะฮะ และความโหดของพี่แกนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครระดับ top ๆของซีรีส์เลย และแน่นอนว่าในใบปิดของเกม Mortal Kombat จำเป็นที่จะต้องมีซับซีโร่อยู่เสมอ เพราะว่าพี่แกเนี่ยกลายเป็น iconic ของเกมไปแล้ว ส่วนประวัติคร่าวๆนั่นก็คือพี่แกเนี่ยมีนามว่าบีฮานฮะ เป็นหนึ่งในนักสู้ของสำนักลินกวย ชื่อนี้อาจจะแปลกๆหน่อยนะทุกคน แต่ว่าอย่าอ่านผิดละกัน ในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ปี 2021 พี่แกเนี่ยแหละครับเป็นคนสังหารตัวละครบางตัวและทำให้เกิดตัวละครอีกตัวหนึ่ง และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 2 ของเรา อันดับที่ 1 จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากตัวละครตัวนี้ นินจาปีศาจสกอร์เปียน นินจาผู้ฟื้นคืนชีพจากเพลิงนรกด้วยความแค้น โดยพี่แกเป็นตัวละครที่โผล่มาตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยฮะ ชื่อเดิมของพี่แกนั่นก็คือฮันโซฮาซาชิ เป็นนินจาจากสำนักชิไรริว โดยพี่แกเนี่ยถูกฆ่าตายโดยคนบางคน ซึ่งนั่นก็คือไอ้ตัวก่อนหน้านี้นี่แหละ และไอ้ตัวก่อนหน้านี้ก็ได้ฆ่าลูกเมียของแก จึงทำให้แกเกิดความแค้น เมื่อแกถูกส่งลงไปนรกแล้ว จึงได้ควบคุมพลังของไฟในนรก และได้เกิดใหม่กลายเป็นสุดยอดนินจา เพื่อตามล้างแค้นคนที่ฆ่าลูกเมียของแก ส่วนถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงต่อก็ลองกดตัว i ไปดูคลิป 2 คลิปนี้ได้เลยทำสรุปไปแล้ว นับได้ว่าสกอร์เปียนเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเกม Mortal Kombat ทุกภาค ถ้าไม่มีสกอร์เปียนก็ไม่มีเกม Mortal Kombat เช่นกัน และด้วยเหตุนี้จึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 1 ของเราแบบไม่ต้องสงสัย เป็นไงกันบ้างครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรานะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บาย